จันจันแซ่บบ่กินขนมแซ่บแล้วเห็นได้ไผมาจันโห <laughs> มานั่งพี่กัวมานั่งให้เออนั่งให้เขาเว้านำดูหาเป็นหยังลูกเป็นไดกินขนม
บู
อ้าหมามันเห็นหยังผู้หมามันเห็นหยังเออหมามันเห็นหยังลูก <laughs> คือขี้ถี่แท้บ่จันได้แนวไผจันมันคือขี้ถี่แท้ <laughs> เดี๋ยวอีต้นม้านะม้ามันเห็นหยังนะอยากกินนำบ่จักให้มันกินดูจันคายให้มันนะปอ <laughs> ปอปอถิ่มไปนี่แล้วบ่จันปอ
อ่ะได้
โหนพอแล้วซะพอเลยบ่ให้กินบ่มาขอหน่อยไหมป้า <laughs> ขอก็บ่ให้กิน คือขี้ถี่แท้บ่แซ่บบ่กินนะไผซื้อให้
จู
ไผซื้อให้
เบ้
ไผซื้อให้กิน
ถึง
ใช้ผู้ใดซื้อให้บ่ซื้อให้กินอีกได้ขี้ถี่ขอก็บ่ให้คนมันช่างคือขี้ถี่แท้อยู่ผู้เดียวเด้ออย่ามาอยู่นำกูเด้อเห็นบ่ไปโลดขอกินก็บ่ให้กินไผมาผู้จันโหนี่เป็นว่าประตูพูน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 แนมไปพูนแนมไปพูน
ไข่
แนมไปไกลๆแนมไปโดนๆ
อืม
<laughs> โอ้พิลึกเนาะจันเนาะกินแหน่ก็บ่ได้บ่ป๊าคนมีเงิน <laughs> คนมีเงินเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดเนาะจันทั้งกินทั้งถิ่มเนาะจันป๊าอีต้นนี่กว่าคนบ่มีเงินอยากนะป๊า <laughs> ป๊าคือเฮ็ดพิลึกแท้จันอีต้นนี่กว่าอีต้นอีต้นอีต้นผู้อยากนี่กว่าจันป๊าโธ่ผู้ถิ่มพร้อมอีกบ่เสียดายบ่จันให้คนได้บุญได้จันให้พอกินได้บุญได้เออห้ามให้พ่อบ่พ่ออยากตัวนี้ให้บ่ได้บ่
มันไปออก
ตัวนี้กินบ่แซ่บนะตัวนี้กินตัวนั้นนะ <laughs>
ไปด้วย
อืมขอบใจเด้อ
ไป
ขอบใจเด้อ
จ้า
อืมจ่ายแล้วมาอีกก้อนหนึ่ง <laughs> ขอดีกว่า อ้าวเท่านี้แล้ว บายกล้องดูจัน จูบลาแล้ว เห็นได้จูบลา หวานบ่ จูบลากล้องดูจัน
บอ
เออหมอเนี่ยอ้าวเท่านั้นแล้ว